สถานะโอเค แต่เงินไม่ค่อยโอเค ใช่ Checkpoint expansion postpone เหรอ postpone Bank market activity exploded Government blames lax immigration control อันแปลว่าอะไรพี่ หนูเมา วันที่ 26 นะคะ ปี 1982 November Strict เหรอ stricter credential requirements have been instituted เหรอ หนูอ่านถูกปะเนี่ย Astro citizen must show their ID card ถ้าเกิดเป็นชาวเมืองของ Astro ก็จะมีบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ foreigner must secure and present a valid entry permit นะคะ ก็จะมีใบ entry permit อีกทีนึงนะคะ A new chapter detailing document feature has been added to your rulebook ก็จะเช็คใน rulebook ได้นะคะ Deny Deny เหรอหรืออ่านว่า deny วะเนี่ยหนู Any applicant with อ๋อ ถ้าเกิดแบบว่าเอกสารผิดเราก็ปฏิเสธหมดเลยนะคะ Refer to the audio transcript to correlate entrance statement นะคะ ให้เช็คดู audio script ก็คือตรงนี้นะคะ ไอ้ใบตรงกลางตรงนี้ว่า ที่เขาพูดกับวีซ่าที่เขาขออ่ะ มาตรงกันหรือเปล่า Deny ถูกแล้วครับ Yes แพทกากอังกฤษไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้แพทขออภัยด้วยแพทไม่ค่อยรู้ศัพท์พวกนี้เท่าไหร่อ่ะฉะนั้นแล้ว ขอได้เรียนรู้สอนแพทด้วยก็ได้นะคะ <laughs> แป้มเอ้ยเดี๋ยวดู rulebook ก่อน นี่นะคะ document ก็จะมี ID card ของ native ของคนที่เป็น Astro ID นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วก็ entry permit ก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ได้ทั้งสองแบบเลยทั้ง MOA หรือว่าเป็นรูปโล่แบบนี้ก็ได้ โอเค คนนี้เป็นคนต่างชาตินะคะ เขามาจาก United แล้วเขาบอกว่าอะไรวะ มาที่นี่ทำไม เราถามว่ามาที่นี่ทำไม เขาบอกว่ามา visit นะคะ มาเยี่ยมชมเฉยๆ แล้วก็ถ้าถามว่ามา นานไหม เขาก็บอกว่าประมาณ 2-3 เดือนนะคะ เขาก็เลยขอมา 3 เดือน ฉะนั้นแล้วมันก็ตรงกับสคริปต์ที่เขาบอกนะคะ ก็ต้องมาเช็คหน้าเขา match นะคะ เช็คเพศด้วย match ไหม match โอเค วันที่เข้าออก match ไหม อันนี้ match ด้วยหรือเปล่า ใบนี้ match ไหม แล้วก็ชื่อนะคะ โอเค ชื่อตรงนี้ match แล้วก็ <coughs> เลขของพาสปอร์ตนะคะ ว่า match กันหรือเปล่า โอเค match ทุกอย่าง สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาเช็คว่าเขามาจากที่ไหนนะ United อันนี้ Corista City โอเค คนนี้เอกสารครบนะคะ ให้ผ่านเข้าไปได้ นี่ ไป พร้อมคืนให้ เอา No trouble, no trouble. Next. Paper please. มาทำไม เขาบอกว่า transiting to elsewhere เหรอ ประมาณ 2 วันนะคะ อันนี้ก็ในใบก็เขียนว่า transit เหมือนกัน แล้วก็จะเช็คเขานะคะ รูปตรง เพศตรง ชื่อตรงไหม ชื่อตรง เฮ้ย อันนี้ไม่ตรง เหมือนจะผิดนะ passport number ไม่เหมือนกันนะ โอ้ โอเค มีแค่คำตอบนี้ที่ให้ไป มอบให้เลย เลขพาสปอร์ตผิดนะ เราก็ไม่ให้เข้านะคะ เนื่องจากว่าเป็นใบผิด คือถ้าเราไปเข้าตม.เมืองอื่นแล้วแบบเลขเราผิดเราก็จะมีปัญหาแบบนี้นะคะฉันรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างดี เอ๊ะ มันใช้ใบนี้ได้เหรอวะ มันใช้ใบนี้ไม่ได้นี่ มันต้องใช้อันใหญ่นี่ เออ มันใช้ใบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนเวอร์ชันแล้ว Permit is missing นะ Entry permit I have to get here let me through ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่า นายไม่อัพเวอร์ชัน นายต้องมาตั้งแต่part ที่แล้วเอาไป ไม่ฟัง ไม่ฟังใดๆ Bullshit I paid good money for the ticket นะ ไม่สนใจนะคะ เราเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วนะคะ นายไม่อัปเดต patch Paper please มาทำไม passing through อ้าว60 passing through กับ visit มันเหมือนกันปะวะ เดี๋ยวลองเช็คแป๊บนะ เดี๋ยวเราต้องเช็คกับ audio script นะคะว่าตรงกันหรือเปล่า เออเนี่ย ให้ความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ match นะ apology I am just visiting เอ๊ะแปลกๆ จริงปะเนี่ย มันแปลกยังวะ แต่ถ้าเรามีทานสคริปต์มาก็ได้อยู่นะ ชื่อไม่ตรงด้วยเหรอ มันโลกนี่หว่า ไอเด็กนี่มันโลกนี่หว่า ชื่อนายก็ไม่ตรงนะ I have multiple name จริงเหรอ ขอตรวจ fingerprint หน่อย เอาไป เออ พอมี multiple name นะคะ เราก็จะเช็คนะคะ อุ้ยได้ด้วย อันนี้เป็น fingerprint เราต้องเอามาเทียบดูนะคะ ก็คือกดใบนี้กับใบนี้ matching data ก็คือเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาอ่ะมีสองชื่อ ฉะนั้นแล้ว matching อันนี้ clearly แล้วนะคะ เห็นปะพอเรากดไปเขาก็บอกว่า this อะไรวะ discrepancy cleared ก็คือเคลียร์แล้วนะคะ ไขข้อข้องใจเป็นแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาเช็คอย่างอื่นต่อนะคะ โอเค matching data โอเค matching data เช็คให้หมด เราต้องเป็นตมที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ เฮ้ย matching data หมดว่ะ เฮ้ย แต่เขามีทุกอย่างยืนยัน เขาก็ต้องผ่านได้นะอันเนี้ย เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพทขาดอย่างหนึ่ง เขามาจากไหนนะ Austrian เหรอ Australian มาจากเมืองที่มีชื่อว่า Mergiros เอ้ย ก็ถูกนี่ปะงั้นผ่านได้ครับ เอาคืนไป No trouble ดูนะว่าถ้าเกิดเดินผ่านเส้นนี้แล้วจะเป็นสีแดงหรือเปล่า คือถ้ามีสีแดงขึ้นกูแตก เอ้ย สุดยอด เราแม่งเป็นตมที่โคตรสุดว่ะ Paper please มาทำอะไร I'm so happy that border has opened. I will visit my son. I have not seen him for 6 years แล้วนะคะ ไม่เจอลูกมา6 ปี ก็เลยขอเข้า 6 เดือนนะคะ อันนี้ตรงอยู่ แต่ว่าเราต้องเช็คอื่นๆด้วยนะคะ เช็คก่อน เช็คก่อน เช็คชื่อด้วย matching data เช็ค passport matching หมดอายุหรือเปล่า หมดอายุไหม ไม่หมดนะ อุ้ย หมดนี่ document has expired แล้วนะ Let me pass my son is waiting ไม่ได้ รู้แหละว่าลูกรอแต่แบบว่า ถ้าเอกสารหมดอายุก็ถือว่าใช้งานไม่ได้นะครับ เออ มันใช้ไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ เขาก็ด่าเราไปหนึ่งทีนะ จริงๆมันก็พอจะผ่านได้นะ มันแค่ประมาณ5วันเองอะไรเงี้ย Paper please เอ้ย เอ้ย คนนี้เป็น citizen ว่ะทุกคน เช็คเลย นี่ไม่ต้องใบเยอะ matching ครับ เอ๊ะ แปลกๆ เป็น woman หรือ man คำถามเลยเนี่ย เฮ้ย นายแปลกมาก นายโคตรจะแปลก เราขอโทษนะ นายอาจจะแปลงเพศมา แต่แบบว่านายต้องมายื่นใบแปลงเพศด้วยนะ แบบนี้ไม่ได้นะคะ ถึงแม้จะเป็น citizen นะคะ แต่ว่าถ้าเพศไม่ตรงก็คือเจ๊งบง มาแล้ว มาทำอะไรครับ มา visit อย่างเดียวครับ มานานเท่าไหร่ 60 วัน 60 วันก็2เดือนพอดีนะคะ โอเค ถือว่าข้อมูลตรงนี้ตรงกัน โดยไม่ต้องเช็คเครื่องนะคะ เพศตรงไหม ตรง วันที่นี้ล่ะ โอเค แล้วก็ชื่อนะคะ ชื่ออยู่ไหนวะ ชื่อไม่ตรง ชื่อไม่ตรงนะ มี multiple name โอเค เอา fingerprint มา ปั๊มมาสิ Matching data ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่แปลกปลอมจากตรงนี้ก็คือชื่อนะคะ alias มันคือไม่ได้มีข้อมูลบอกไว้ว่ามันในนี่นะคะ เนี่ยไม่มี record ชื่อไว้นะ I do not know what to say นะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็ตามนั้นนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่มีแบบหลักฐานยืนยันว่าเขาคือคนนี้จริง ๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเปลี่ยนชื่อก็ตามนะคะ เราก็คงต้อง bye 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 next มาอีกแล้วอ่ะไอตะลุงนี่ Hello again. Now I have passport. Esto still best country for sure แล้วดูหน้าพาสปอร์ตเลย โคตร แล้วดู โคตรจะพยายามในการที่จะแบบว่า โคตรกากพาสปอร์ตแบบทำกระดาษเอง เอาไป ลุงกวนตีนแล้วอันเนี้ย Cobus is not a real country นะ โอเค you not like passport, I understand. I come back again with the better one นะ อุ้ย โทษโทษลุงบอกว่าเดี๋ยวกลับมาใหม่แล้วกัน แซกสวัสดีครับ เออ ปลอมมากนะลุงนะ ไหนนี่คนสุดท้ายแล้วมั้ง ที่จะตรวจได้ต้องรีบตรวจก่อน ขออนุญาตนะคะอ๋อเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย น้ำหนัก63แล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอดู นี่เป็น citizen ใช่ไหมสโตกาโอเค คนนี้น่าจะผ่านได้ชิวๆมั้ง ขอเช็คอีกรอบ โอเค เข้าได้ไม่มีปัญหาแล้วมั้ง โอเค คนสุดท้ายละ เอาไป หมดเวลางานผมแล้ว หมดเวลางาน ตืดนี่ไง Cold hungry cold sick hungry cold hungry pro hungry African entering after 6 p.m. are unpaid อ้าวทำไมอ่ะ โอ้โห คนสุดท้ายไม่คิดตังค์ให้กูด้วยเหรอเนี่ย Holy shit. Your son is sick and need medicine. The rent has gone up. โอเค งั้นอ๋อเราต้องจ่ายทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็จะเหลือตังค์15 ดอลนะคะ Republican เหรอ Republican Track Star Wanted for Murder นะคะ Win เหรอ Wins Less Trace Whereabouts unknown has likely fled เหรอ fled Republia Profile Girlfriend Kill in jealous rage ก็จะมี murder หลงมาอยู่ในฝูงเราแล้วนะคะ เขาอาจจะมาที่นี่ก็ได้นะ หนี fade ก็คือหนีเหรอ อ๋อ มันคือ fade คำนี้เหรอ หนูนึกว่า FADE ฆาตกรหนีมาจากเมืองรีพับเลีย รีพับเลีย <laughs> รีพับเลีย Inspector นะคะ you are now authorized เหรอ to detain suspicious individuals interrogate discrep อ่านยากจัง discrepancy to enable detention option โอเค Republic Track Wanted for Murder นะคะ แล้วก็จะมีของ Vince Profile ด้วยเราก็ต้องมาคอยเช็คอย่างดีนะคะ เราจะเป็นตมไปด้วยกันนะ Next อุ้ยลืมอ่าน rule ว่ามีอะไรบ้าง Basic rule นะคะ ทุกคนจะต้องมีพาสปอร์ตนะคะ All document must be current citizen must have ID card เหมือนเดิม แล้วก็ foreigner ต้อง require entry permit นะคะ entry permit โอเค น่าจะเหมือนเดิม แค่ต้องเช็คแค่ละเอียดขึ้น โอเค เริ่ม หน้าตรง เพศตรง ชื่อตรงไหม ชื่อตรง พาสปอร์ตไม่ตรง พาสปอร์ตไม่ตรงนะคะผม Number not match นะ I know nothing about. Hey, wait, do not arrest me, please. Just deny my passport and I will go. เราจะจับไปเลยดีไหม เขาพาสปอร์ตไม่ตรงอ่ะเราแค่นี้ก็ได้มั้งคะ เพราะว่าชื่อเขา หน้าเขาก็ไม่ได้เหมือนในข่าวนั้นด้วยอ่ะ deny ไปแล้วกันอะเราสามารถที่จะจับเข้าไปด้วยนะ แบบเป็นตมสุดโหดอะไรเงี้ย แต่มันชื่ออะไรวะทุกคนต้องช่วยจำด้วยนะ มันชื่ออะไรวะ ต้องดูในข่าวอะ Vince Lestrade จะจำได้ไหมวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยใบอะใบ ขอใบหน่อย เอาใบมา มีใบไหม I was not able to get one อ้าว ก็แตกไปดีน้อง ไม่มีก็แตกไป ไม่มีก็แตกไป ไอวินส์แต่ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ร้ายข้ามเมืองเขาก็ไม่น่าจะใช้ชื่อจริงปะ Paper please เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เราแปะจากข่าวยังไงวะจำมัน Are you Vince? Damn! Look, I did not kill her. I was set up. I do believe the Republic lie. Let me through. ไม่ได้ ต้องจับ What's happening? Shit! เราต้องจับอะดิ เพราะว่ามันออกข่าวอะมันออกข่าวเราก็จำเป็นที่จะต้องจับเปล่าวะ ใช่ไหม Paper please. Your trip คือ passing through 14 วัน passing through กับ transit เหมือนกันปะอ๋อ อันเดียวกัน โอเค 14 วันครบนะคะ เช็ค โอเค เป็นผู้ชาย หมดหรือเปล่า ไม่หมด ใบนี้หมดหรือเปล่า ไม่หมด พาสปอร์ตตรง ชื่อตรงไหม ตรงทุกอย่าง กอเรียน โอเค คนนี้ผ่านนะคะ โอเค ไป คืน paper ชึบ มาทำอะไร It's not my choice. I hate this damn country. I just passing through at a little possible today. Transit เฉยๆ ใช่ไหม โอเคเฮ้ยแพทก็ hate damn country เหมือนกันนะ อ๋อ พักชั่วคราว ชั่วคราว matching matching อันนี้ matching ชื่อ matching โอเค เดี๋ยวนะ ต้องขอเช็คอันนี้ต่อด้วย เดี๋ยวพลาด โคสลิสตาซิตี้ โอเค คนนี้ผ่าน แค่ผ่านมา แค่คนผ่านมานะ อัก next อีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ คนละคนนี่หว่า หน้าแม่งใส่เสื้อแดงเหมือนไอ้ลุงนั่นเลยว่ะ Transit to country element 14 day โอเค ขอเช็คครับ โอเค ชื่อตรงหรือไม่ ตรง Passport number ตรงครับ วันหมดอายุ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ทุกอันเลย แล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่ง off strain off strain off strain skull โอเค คนนี้ผ่านได้ ผ่านได้สบายบือสะดือโบ ไป เอาเพศเหรอ F อะนะ เขาก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เขาเป็นป้าหรือเปล่า นี่ไงเอาผ่านแล้ว โห ตกใจหมด เขาเป็นป้า เขาไม่ใช่ผู้ชาย เขาเป็นป้านะ Visiting relative โอเค 12 day เอ้ย หนูทำหนูโลกแล้วเนี่ย ตม.น้องแพทโลกไปแล้วนะ นี่ไงเนี่ย หนูเช็คแล้ว เห็นว่า ตรงการโถเอ้ย ช่องแชท เอาแล้ว โลกเลยน้องแพทนี้ โอเค อันนี้น่าจะ matching นะคะ โคลิเชียเหรอ มันมีกฎเกี่ยวกับโคลิเชียปะไม่มี โคลิเชีย outer เอ๊ะ ไม่มีนี่ outer gross ไม่มีนี่ Your passport is false information. I do not know about that. นี่เราไม่ต้องจับเขาเข้าคุกก็ได้มั้งคะ เราแค่ this ก็ไปก็พอเนาะ ไม่ให้เขาเข้าก็พอ Paper มาทำอะไรครับ Today is beautiful day, my friend. We finally become free from Agent Green เหรอ Agent Green ตรบรีเขาย้ายสัญชาติมาแล้วนะคะ เขาจะมาเขาได้ immigrate forever เลยนะคะ เช็คก่อน M ต้องเช็คอย่างละเอียดเลย โอเค Match Data Passport ตรงไหมเอ้ยกดผิด Passport ตรง แล้วก็วันที่ วันนี้ล่ะ โอเค น่าจะตรงหมด ขอเช็คอีกรอบ ต้องโคตรละเอียด เป็นตมนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย กอเรียน โอเค ผ่านได้ ผ่านได้ แอปปุ๊บ Thank you so much. ไม่ต้อง stream แล้วคะไปเป็นตมแทน เฮ้ย มันไม่ได้เป็นอาชีพที่แบบสมัครไปแล้วมันก็ได้ง่ายๆหรือเปล่าฉันว่าไปตรวจจริงๆอ่ะแม่งยากมากเลยนะเว้ย ต้องมานั่งดูนิสัยคน อุ้ยหมดเวลาแล้วอ่ะ Do you see my husband? My husband, he made through? Yes. ถ้าคุณไม่มีสิ่งที่เรียกว่า permission ก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะครับ permit เข้าไม่ได้นะ I beg you. No, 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 no. You have do me. ไม่ได้นะคะ เฮ้ย มี boot upgrade available space อ๋อ กด space bar เพื่อที่จะมีบูทแบบว่ากดเพิ่มนะคะ เราไม่ต้องกดไอ้สีแดงข้างล่าง เราแค่กด space bar เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรานะคะ ทุกคนสุขภาพร่างกายโอเคหมดนะคะ งั้นแพทก็คงจะต้องบอกเลยว่าเก็บเงินส่วนนี้ไว้ใช้ในอนาคตนะคะ จะจ่ายแค่ค่าเช่าก็พอ แล้วก็จ่ายแค่ค่าอัปเกรดบูธของเรานะคะ 5 ดอล go.